มาแล้วจ้าคลิปเที่ยวงานไหม อี พี สองของสาวอ๋อค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยมาเบิ่งอันนี้สะออนแฮงอีหลีค่ะพี่น้องข้าวเม่าแหมพู้นน่ะเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บโรยบักพร้าวแบบสดสดหอมหอมกลิ่นนี่หอมทะลุจอโทรศัพท์ออกมาเลยค่ะพี่น้องพู้นน่ะมีฮอดอั่นข้าวตอกแตกอิหยังแหน่บุนี่พี่น้องเป็นหยอกเป็นยำอิหยังก็มีเป็นตาแซ่บแรงพี่น้องบอกเลยว่างานนี้แบบกับข้าวกับน้ำกับปลานี่แบบอลังการหลายอีหลีหลังจากที่เบิ่งโซนแนวกินแล้วนี่ก็พาคนน้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นมักหลายอันนี้ลูกม่วนแม่วินพี่น้องจ๋าสิบอกเลยว่าวินแรง <laughs> มาโยกค่ะพี่น้องคะนี่เราก็ต้องเอาใจเขานำค่ะเด็กน้อยเนาะแนวเด็กน้อยนั่งแนวเด็กน้อยมักเนาะค่ะพี่น้องเนาะบอกเลยว่าน้องมีนาเนี่ยถูกใจคักจนบ่อยากลงค่ะพี่น้องค่ะแต่ปีว่างหั้นเพิ่นบ่ค่อยกล้าขี่เดะพี่น้องปีว่างหั้นเพิ่นย้านตกมาปีนี้เป็นสาวแล้วพี่น้องได้สองขวบแปดเดือนมักหลายยิ้มน้อยยิ้มหวานเหลียวหน้าเหลียวหลังเบิ่งนั่นเบิ่งนี่บอกเลยว่ามักแล้วก็ถูกใจเพิ่นคักค่ะพี่น้องค่ะของเล่นของหยังก็หลายหลากหลายแนวค่ะพี่น้องนี่มาโยกนี่ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะนี่จริงๆก็มีหลายขนาดเสร็จแล้วกับนี่พี่น้องเพิ่นอยากระบายสีค่ะคุณแม่ก็พาเพิ่นมาระบายสีอยู่นี่จ้าพี่น้องจ๋าระบายสีแล้วเดี๋ยวก็สิพาเพิ่นกลับแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ